ภาพบรรยากาศวันเด็กแห่งชาตินะครับ จัดที่เทศบาลอำเภอบางกรวย ซึ่ง จะมีงานปีใหม่ เขาจะจัดเป็นประจำปีทุกปีนะครับ ก็เป็นวันทำบุญของเทศบาล แล้วก็รวมกับวันเด็กไปในตัวด้วยครับผม ซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ
มีคนร้องตามด้วยนะครับร้องตามเพลงเลยนะครับให้จังหวะร้องตามเพลงนะครับ กลัวครูครับครูอยู่ข้างเป็นแบบเต้นใหญ่เลยนะครับ เพลงที่ร้องนี่กลัวครูเต้นผิดนะครับ เห็นไหมครับ hardcore hardcore กิจกรรมนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมร้องไห้ประกอบจังหวะนะครับ โดยศูนย์พัฒนาเด็กโรงเรียนวัดสนามนอกครับ นี่ฝีมือคุณครูนะครับที่ได้ปลูกฝังนะครับการเรียนรู้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะครับ ยังไม่เสร็จเลยครับ เต้นกันก่อนแล้วครับ
ข้างล่างให้จังหวะก็ได้นะคะ
ครับ ให้เด็กๆอยู่ข้างล่างเต้นตามจังหวะได้นะครับ นอกจากครูแล้วนะครับเด็กๆสามารถเต้นได้นะครับข้างล่างนะครับ คุณครูฝึกซ้อมเขาก็จะไปแอบอยู่กับกลุ่มเด็กแล้วก็เต้นนะครับเห็นไหมครับ ช่างภาพจับเลยครับ นี่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้าน
นะครับท่านอาจารย์กันธิกานะครับแย้มสวงนะครับ เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลเมืองบางกรวยนะครับแต่ไป ประจำอยู่ที่ โรงเรียนวัดเชิงกระบือนะครับ มาด้วยชุดการแสดง ฮูราฮูรานะครับฮูราฮูรา นะครับ
แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวจัดแถวแป๊บหนึ่ง
อันนี้เพลงนรก เพลงนี้ใส่ก่อนให้เด็กเต้นตามครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับรอจังหวะด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ข้างล่างประสานงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเซตเด็กหน่อยนะครับเพราะว่าเด็กของเรานะครับเป็นเตรียมอนุบาลนะครับเตรียมอนุบาลคือค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานิด
มาฉันทำกับแม่กับตา อย่า
เด็กๆไม่สนใจครูนะครับท่าเต้นพอลูกโป่งใครลอยขอดูลูกโป่งกันหมดเลยนะครับ ครูไม่ดูนะครับ นะครับฮูลาฮูล่านะครับจากโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดเชิงกระพือนะครับ